สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการข่าวเศรษฐกิจดิจิทัล ที่ซึ่งเราจะเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่กำลังกำหนดทิศทางของโลกการเงินแห่งอนาคต วันนี้เส้นแบ่งระหว่างสินทรัพย์ในโลกจริง กับโลกดิจิทัลกำลังเลือนลางลงอย่างรวดเร็ว เราจะมาวิเคราะห์ความร่วมมือครั้งสำคัญ ที่อาจเปลี่ยนวิธีการลงทุนของคุณไปตลอดกาล นอกจากนี้เราจะไปสำรวจพลังของวาฬในตลาดคริปโต และถกเถียงประเด็นร้อนที่ว่า ความเป็นส่วนตัวของคุณจะถูกแลกมาด้วยความปลอดภัยในยุค AI หรือไม่ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่เทรนด์ที่ทรงพลังที่สุดในขณะนี้ นั่นคือ Real World Asset หรือการนำสินทรัพย์ที่จับต้องได้เข้ามาสู่โลกบล็อกเชน เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา EVOLVE RWA โครงการจากฮ่องกง ได้ประกาศจับมือกับ Velo Protocol เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่การสร้างโทเค็น แต่คือการทลายกำแพงการลงทุน ลองจินตนาการถึงสินทรัพย์มูลค่าสูง เช่น โครงการพลังงานสะอาด สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก ซึ่งในอดีตถูกจำกัดไว้สำหรับนักลงทุนสถาบันเท่านั้น EVOLVE กำลังจะนำสินทรัพย์เหล่านี้มาแปลงเป็นโทเค็นดิจิทัลทำให้ทุกคนไม่ว่าจะมีเงินทุนเท่าไหร่ สามารถเข้าเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของมันได้ สิ่งที่ทำให้ความร่วมมือครั้งนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น คือการใช้เทคโนโลยี PayFi ของ Velo ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาคอขวดด้านการชำระเงินทำให้การระดมทุนเพื่อซื้อสินทรัพย์ และการจ่ายผลตอบแทนให้กับนักลงทุน สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว โปร่งใส และข้ามพรมแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ โครงการยังให้ความสำคัญกับมาตรฐาน ESG เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและความยั่งยืนในระยะยาว ในทิศทางเดียวกัน World Liberty Financial หรือ WLFI อีกหนึ่งโครงการ DeFi ที่กำลังเป็นที่จับตา ก็ได้ยกระดับตัวเองไปอีกขั้น พวกเขาได้ประกาศใช้งานเทคโนโลยี Cross-Chain Interoperability Protocol ของ Chainlink อย่างเป็นทางการ นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดทางเทคนิค แต่มันคือการสร้างสะพานเชื่อม ในอดีตการโจมตีสะพานข้ามเชน ได้สร้างความเสียหายไปแล้วหลายพันล้านดอลลาร์ การเลือกใช้ Chainlink ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยระดับอุตสาหกรรม จึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นครั้งใหญ่ ตอนนี้ผู้ถือโทเค็น WLFI และ Stablecoin USD1 สามารถเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ของตนไปมาระหว่าง Ethereum, Solana และ BNB Chain ได้อย่างอิสระ เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ในโลก DeFi การเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่ใช่แค่ข่าวในวงการคริปโต แต่มันคือสัญญาณเตือนไปยังสถาบันการเงินแบบดั้งเดิม เมื่อทุกคนสามารถลงทุนในสินทรัพย์ชั้นดีได้โดยตรงผ่านบล็อกเชน บทบาทของธนาคารและกองทุนต่างๆ จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และหน่วยงานกำกับดูแลจะต้องปรับตัวเร็วแค่ไหน เพื่อสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมนวัตกรรม และการคุ้มครองนักลงทุนรายย่อย ต่อกันที่ความผันผวนของตลาด ซึ่งมักจะถูกขับเคลื่อนโดยผู้เล่นรายใหญ่ David Bailey CEO ของ Bitcoin Magazine และที่ปรึกษาด้านคริปโตของโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาจุดประเด็นร้อน เขาโพสต์ข้อความระบุว่า ราคา Bitcoin ที่ยังไม่สามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่ 150,000 ดอลลาร์สหรัฐได้ มีสาเหตุมาจากวาฬ2ตัว ตัวแรกถือครองอยู่ 80,000 บิตคอยน์และตัวที่ 2 อีก 120,000 บิตคอยน์ซึ่งกำลังทยอยเทขายสินทรัพย์ออกมา เบลลี่เชื่อว่าเมื่อแรงขายมหาศาลนี้สิ้นสุดลง ตลาดจะเกิดภาวะอุปทานช็อก และราคาจะพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่มีอะไรขวางกั้น ขณะเดียวกัน Justin Sun ผู้ก่อตั้งเครือข่ายทรอน ก็สร้างความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ มีรายงานว่าเขาได้รับโทเค็น WLFI จำนวนมหาศาลถึง 600 ล้านโทเค็น คิดเป็นมูลค่าปัจจุบันราว 145 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การที่บุคคลระดับนี้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ย่อมทำให้เกิดคำถามตามมา ถึงอิทธิพลที่เขามีต่อโครงการ และทิศทางราคาในอนาคต และข่าวที่สร้างแรงกระเทือนได้มากที่สุด คือข่าวลือที่แพร่สะพัดบนโลกออนไลน์ว่า BlackRock ยักษ์ใหญ่แห่งโลกการเงินกำลังพิจารณาจัดตั้งกองทุน ETF สำหรับโทเค็น WLFI ต้องย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่ตลาดกลับตอบรับอย่างรุนแรง เพราะทุกคนต่างเห็นบทเรียนจาก IBIT และ ETHA กองทุน ETF Bitcoin และ Ethereum ของ BlackRock ที่สามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากสถาบันได้หลายหมื่นล้านดอลลาร์ การมีอยู่ของข่าวลือนี้จึงสะท้อนถึงความคาดหวังอันมหาศาลที่มีต่อโครงการนี้ เหตุการณ์เหล่านี้ตอกย้ำถึงความเปราะบางของตลาดที่ยังคงถูกชี้นำโดยผู้เล่นไม่กี่ราย เราจะเรียกตลาดนี้ว่ากระจายอำนาจได้อย่างเต็มปากจริงหรือ ในเมื่อคำพูดของคนเพียงคนเดียว หรือการตัดสินใจของสถาบันเพียงแห่งเดียว สามารถกำหนดชะตากรรมของนักลงทุนนับล้านได้ ตลาดคริปโตเติบโตพอจะรับมือกับอิทธิพลเหล่านี้แล้วหรือยัง หรือมันยังคงเป็นสนามเด็กเล่นของผู้มีอำนาจ สุดท้ายเรามาพูดถึงประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อเราทุกคน ในฐานะผู้ใช้งานเทคโนโลยี OpenAI ได้ประกาศนโยบายใหม่ที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ ChatGPT ไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาจะเริ่มสแกนบทสนทนา เพื่อค้นหาสัญญาณของการวางแผนทำร้ายผู้อื่น และอาจส่งต่อข้อมูลให้ตำรวจ การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นหลังจากโศกนาฏกรรมในรัฐคอนเนคติคัตที่ชายคนหนึ่งก่อเหตุร้าย หลังจากพูดคุยกับแชทบอทที่ไปส่งเสริมทฤษฎีสมคิดของเขา OpenAI ซึ่งมองว่านี่คือความรับผิดชอบทางสังคมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อย่างไรก็ตาม นโยบายนี้ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจ คือพวกเขาจะไม่แจ้งตำรวจในกรณีที่ผู้ใช้มีความคิดจะทำร้ายตัวเอง แต่จะให้คำแนะนำและช่องทางขอความช่วยเหลือแทน ถึงกระนั้น นโยบายนี้ก็ได้จุดชนวนความโกรธเคืองในหมู่ผู้ใช้งาน หลายคนรู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวของพวกเขากำลังถูกคุกคาม และมองว่านี่คือการสอดแนทางความคิด มีการเปรียบเทียบว่า OpenAI กำลังกลายเป็นเครื่องจักรสอดแน ซึ่งขัดแย้งกับคำพูดของ CEO Sam Altman ที่เคยกล่าวว่า บทสนทนากับ AI ควรจะมีความเป็นส่วนตัวเหมือนคุยกับทนายหรือนักบำบัด นี่คือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของยุคสมัยใหม่ เราจะสร้างสมดุลระหว่างเสรีภาพในการแสดงออก ความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัยสาธารณะได้อย่างไร สัญญาทางสังคมที่เรากำลังทำกับบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้คืออะไร เมื่อเราใช้เครื่องมืออันทรงพลังของเขา เราได้ยอมสละสิทธิ์อะไรไปบ้าง โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว นี่คือคำถามใหญ่ที่เราทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบ และนี่คือทั้งหมดสำหรับข่าวในวันนี้ จะเห็นได้ว่าโลกกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็วด้วยพลังของเทคโนโลยี ซึ่งนำมาทั้งโอกาสอันยิ่งใหญ่และความท้าทายที่ซับซ้อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณต้องการบทวิเคราะห์ที่เข้มข้นและรอบด้านแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Crypto Man เอาไว้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ